ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้ก็เจอกับ ลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็ นำสูตรหวยมาฝากนะครับเหมือนเดิมนะ ก็เป็นการวิเคราะห์แนวทาง หวยฮานอยนะครับงวดวัน ที่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ก็ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปเนาะงวดวันที่สิบเจ็ดที่ผ่านมาเนาะก็ เข้าแต่เลขเด่นเนาะที่จับชุด ที่จับชุดวางให้นะครับก็ หลุดนะครับแต่ ผลลัพธ์เนาะ การเอาผลลัพธ์ในตาราง มาจับนะครับ ก็ ในตำแหน่งที่ไม่ได้จับนะครับก็ เข้านะครับ ก็ถือว่าสูตรยังใช้ได้นะครับ แค่เราดึงตัวเลขมาวาง ไม่ตรงตำแหน่งนะครับ ก็เลยถือว่า สูตรยังใช้ได้อยู่นะครับ ส่วน ลักษณะของ สูตรนะครับในงวดนี้นะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับก็ไปติดตามรับชมกันครับ ก็ เอาตัวเลขใส่ในตารางนะครับ ก็คือผลลัพธ์เนาะ ผลลัพธ์จากสูตรที่ได้ทำมานะครับ แถวที่หนึ่งเนาะ จะใส่ผลลัพธ์ตรงแถวตรงกลางนะครับ แถวที่หนึ่งตัวเลขที่ได้ก็คือหกนะครับ หกนะ ตัวนี้ก็เป็น เป็นสาม ตัวนี้เป็นเก้า แล้วก็ตัวนี้เป็นห้า นะครับ อ่าทีนี้ก็ฝั่งซ้ายขวา ก็ผลลัพธ์นะบวกลบหนึ่ง ตัวนี้ก็เป็นเจ็ด ตัวนี้เป็นห้า ตัวนี้เป็นสี่ ตัวนี้ก็เป็นสอง ครับ ส่วนตัวนี้เป็นศูนย์ ตัวนี้เป็นแปดแล้วก็ช่องสุดท้าย ช่องสุดท้าย ตัวนี้เป็นหกนะครับแล้วก็ ตัวนี้ก็เป็นสี่นะได้ตัวเลขครบ นะทั้งหมด สิบสองช่องนะครับก็ ทีนี้ก็มาหาเลขเด่นกันนะครับ เลขเด่นก็จะนำตัวเลขที่อยู่ในช่องที่ เข้าบ่อยที่สุดนะครับ อันดับหนึ่ง อันดับสองก็จะเป็นตัวรองนะ เด่นนะครับ ลุงตั่นให้เจ็ดเนาะ รอง ให้หกนะครับ เด่นเจ็ดรองหกนะ ชอบเจ็ดรูดเจ็ดชอบหกรูดหกนะครับส่วน สองตัว นะครับชุดสองตัวก็จะเริ่มจาก น้อยไปหามากเนาะ เริ่มที่ สองห้า สองหก สองเก้า สามเจ็ด สี่เจ็ด สี่เก้า ห้าเจ็ด หกศูนย์ หกสี่ แล้วก็ หกหกนะครับ อ่านี่ก็เป็น กลุ่มตัวเลขนะครับที่ได้จากการ วิเคราะห์ในตารางนะครับทีนี้ เรามา คัด เนาะหรือว่า มาวงตัวที่ เด่นนะครับ ลักษณะของ ตัวเด่นก็คือตัวตัวที่อยู่ในตำแหน่งที่ เข้าบ่อยที่สุดนะครับในตารางนะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวที่หนึ่ง ช่องนี้เหมือนเดิมนะ ที่ลุงเคย จับให้นะเนี่ย จะจับให้ทุกครั้งนะครับ ก็คือคู่นี้นะครับอ่า แล้วก็ตัวที่สอง อ่าคู่ขวามือครับ นะ สี่เจ็ดนะครับ ตัวที่สาม อ่าขวาล่างนะ ศูนย์นะครับ แล้วก็ได้แล้วสามเนาะ คู่นี้เนาะ นะ คู่นี้นะครับหกสี่ แล้วก็ อีกคู่หนึ่งนะครับ ยิงให้ ตัวนี้นะครับ ช่องนี้ กับช่องนี้อีกนะมีโอกาสนะครับ เป็นว่าหกหกก็แล้วกันนะครับ ก็ได้ครบ ห้าคู่ นะครับคัดออกจาก สิบ สิบคู่นะครับ ก็ ถือว่า เน้นให้ครึ่งหนึ่งเนาะจากสิบ แต่ก็ที่ผ่านมาเนาะก็ ที่วงก็เข้าไม่วงก็เข้านะครับ ก็ถือว่า ให้ ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก็ถ้าเห็น แตกต่างจากที่ลุงวางเนาะดูสูตรดูตัวเลขนะครับถ้าเห็นแตกต่างจากนี้ก็ สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้ นะครับ แล้วก็ ที่ให้ไปนะครับก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจ นะครับ จากสูตรที่ได้รับชมไปนะครับ ลุงตั่นก็จะ จัดวางตัวเลขเหมือนเดิมนะครับเหมือนที่ผ่านมาเนาะ ก็ เน้นบางตัวให้นะครับก็ วงให้ พี่น้องนะครับ ตาม ตารางเนาะ ตัวเลขในตารางตัวไหน ที่มาบ่อยที่สุดนะครับก็จะจับชุดชุดนั้นนะครับ มาวางนะครับแล้วก็ วงในตำแหน่งที่ เข้าบ่อยที่สุดนะครับตามสถิตินะครับอย่าลืมว่าที่ลุง วางตัวเลข ที่ลุงวิเคราะห์นะครับลุงเทียบสถิตินะครับ จาก หลายงวดที่ผ่านมานะครับก็คือนำตัวเลขจากสถิตินะครับมาเทียบเป็นสูตรให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับ ก็ถือว่า ให้พี่น้องเข้าใจตามนี้เนาะ หลุดบ้างเข้าบ้างก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ ขอบคุณนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับที่ ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดนะครับ เหมือนเดิมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าเห็นว่า คลิปนี้มีประโยชน์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะเพื่อ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ